อ่ะ1050 จูล
1,010ค่ะ 1,050 จูล
ใส่ โอเคแล้วข้างล่างล่ะ ทำให้กี่ second 600เหรอ
ใน300
300เออถูก
เป็น หกค่ะ
300 second อ่านกัน คือจูลต่อ second เนี่ยมันจะเป็นหน่วยวัตต์ตามชื่อของคนคิดนะมันเหมือนแบบเมื่อก่อนเนี่ยใครคิดอะไรได้เขาตั้งชื่อเหมือนยกย่องคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นะครับ ก็เลยแบบว่าถ้าเวลาเราตอบเราตอบเป็นวัตต์เลยก็ได้นะครับได้เท่าไหร่ฮะ
เออได้50 1,300
สามจุด
ก็เลขอะหนูเลขหนูไม่ได้ <laughs> ตอนนี้รู้สึก
เฮ้ยแต่ว่ามันมี calculator แต่ตอนเรียนเลขก็มี calculator ไม่ต้องกังวล3.5
3.5ค่ะ
วัตต์ครับ โอเค นะครับ จำสูตร Q เท่ากับ mc delta T ของพี่ได้ไหมครับ เราจะเริ่มได้ใช้สูตรนี้แล้วนะครับ Heat transfer energy แต่เราไม่ใช่ heat transfer energy อ่ะ transfer นะครับ energy นะฮะ มีค่าเท่ากับ mass นะครับ คูณนะฮะspecific heat นะฮะ of water นะครับ คูณนะฮะchange temperature change นะครับ อุณหภูมิของที่เปลี่ยนแปลงไปครับ ค่อยหาทีละตัวแปรนะครับ น้องนัทเปิดไปดูที่โจทย์นะครับ โจทย์เขาบอกว่าอุณหภูมิมันเปลี่ยน ที่พลังงานเนี่ยมันเป็นกี่จูลนะครับ โจทย์อยู่ข้างบน
โจทย์เป็น1,050ค่ะ
อ่าฮะ เฮ้ยเดี๋ยว นี่นะครับ น้องนัทขอโทษนะ ให้หา mass ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
จากนี้ให้หา mass น้องนัท จำสูตรจดสูตรนี้เอาไว้ก่อนนะ เพราะว่าปกติแล้วมันจะมีสูตรอยู่หน้าแรก แต่ว่าพี่ไม่ได้ใส่มา
อ๋อค่ะ เดี๋ยวหนูเขียนค่ะเขียนลงเดี๋ยวหนูเขียนลงไป
เขียนบนหน้าจอก็ได้น้องนัทเขียนบนหน้าจอเอาจำตอนนี้ให้ได้เลยเดี๋ยวพี่จะสรุปสูตรวันหลัง แล้วก็จะให้น้องนัทจำสูตรทีเดียววันหลัง วันนี้ด้วย วันนี้เดี๋ยวจะสรุปสูตร พวก mechanic พวกโมเมนตัมพวกenergy ให้ พวกinternal energy ด้วย internal energy คือพลังงานของแก๊สที่มันมีการเคลื่อนที่ไปมา น้องนัทหนูพิมพ์ได้ไหมครับหรือว่าหนูจะคิดก่อน หนูบอกให้พี่แทนตัวเลขแล้วหนูจะแทนยังไง
เออ
1050
1,050เท่ากับ
เท่ากับ
mass ไม่รู้ specific
mass ไม่รู้เราต้องแก้ใช่คูณกับ
เอ๊ะเขาบอกว่า specific คืออะไร ไม่รู้แต่
4,000
อะไรนะคะ
4,000เท่าไหร่เขาบอกข้างบนข้างบน
อืมไม่เห็นค่ะ รู้แต่ว่ามันเขียน
นี่ อ๋อ the specific heat capacity พี่ลืมคำว่า capacity ไง <laughs> โอเคปะ
ค่ะ 4,200ค่ะ แล้วก็
4,200ใช่ น้องนัทเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังอันเนี้ยใส่หน่วยจูลให้เขาด้วยนะ คือถ้าเป็นในระดับมหาวิทยาลัยเขาจะแบบว่า ต้องแบบมีการแสดงหน่วยให้เขาเห็นทุกขั้นตอนแต่ว่าแบบบางทีพี่ไปดูแบบ มันใส่หรือไม่ใส่ก็ได้โอเคไหม เพื่อความ play safe อ่ะ ใส่ก็ดีนะอ่ะ4,200หน่วยเป็นกิโลกรัมใช่ไหมอ้าวพี่พิมพ์ใหม่นะครับ ตรงนี้เป็น 4,200 กิโลกรัมแล้วก็จูลใช่ไหมครับ แล้วก็อะไรฮะ
เออ 0.6ค่ะ
แล้วก็องศาซีแล้วก็คูณ 0.6 ครับ คูณ 0.6 น้องนัท solve equation ให้หน่อยครับ
เออ
มัน solve อย่างนี้นะน้องนัท1050
หารสี่
เท่ากับ หารที่ใส่เป็นเครื่องหมายนี้แทนนะครับ หารด้วย 4,200 คูณ 0.6 อย่างเงี้ยครับก็จะได้ค่า mass ได้ mass กี่กรัม
ค่ะ
ครับ
กดเครื่องคิดเลขก่อนนะคะ
ครับ 0 จุดไม่เกิน 0.5 นะ นี่อันนี้เราใช้เท่ากับ mass นะครับ น้องนัทได้ 0.1 0.4 อะไรครับ 41 ป่ะ เท่ากับ mass นะ 1,500 0.41 ถูกไหมครับ เดี๋ยว 417 AG ใช่ไหมฮะ อุ้ยน้องนัทโอเคแล้วได้ยินพี่อยู่เนาะ ก็ 4.5 ครับ 4.5 นะฮะ ทำไมถึงได้แค่ค่าที่เป็นแบบ mean หมายถึงแบบว่าเป็นค่าเฉลี่ยมันเป็นค่ากลางทำไมแบบเป็นเวลาเฉพาะใดเฉพาะหนึ่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า ตอบอย่างนี้ดีไหม Energy ทานแบบตอบประมาณว่าการ transfer ของ energy อะครับมัน ยังไงดี อันนี้ดีกว่า การแผ่รังสีโอเคไหมครับ ความเข้มของแสงที่มีการแผ่ออกมาความเข้มของรังสีที่มีการแผ่ออกมามันจะแบบว่าแตกต่างกันไปในแต่ละเวลามันถึงต้องหาเป็นค่าเฉลี่ย โอเคไหมฮะ ความเข้มของแสงในแต่ละเวลามันแบบว่ามันแตกต่างกันออกไปอ่ะมันไม่ได้แบบรังสีของดวงอาทิตย์อ่ะมันไม่ได้มาตลอดเวลาโอเคไหมครับมันไม่ได้แบบมาไม่ใช่มันไม่ได้มาเท่ากันตลอดเวลาพอมันไม่ได้มาเท่ากันเวลาตลอดเวลาเนี่ยมันจึงมีการแบบว่าวัดเป็นค่ามีนเพื่อที่จะหาว่าเฉลี่ยแล้วอ่ะมันเป็นเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่สามารถหาในขนาดใดขนาดหนึ่งได้เขาจึงหาในตลอดเวลา5นาทีที่เราทำแลบในแลบเนี่ยก็คือหา5นาทีใช่ไหมครับดังนั้นเราก็จะตอบว่า intensity ฮะ นะครับ of solar นะครับ radiation May have นะครับ vary during investigation นะครับ 0.5 ครับ อันนี้คือรอกนะครับ รอกคุณเล่นะครับ เขาใช้รอกมอเตอร์ของรอกนะครับ ในการยกวัตถุขึ้นมา วัตถุเนี่ยมี weight น้องนัทจำได้ไหม weight หาจากสูตรอะไร เมื่อวานที่เล่าให้ฟัง WEIGHT weight เนี่ยมันจะไม่เหมือน weight ในทางแบบ ในทางธรรมดาในทางของธรรมดา weight ในทางฟิสิกส์อ่ะมันคือ gravitational force ที่ทำกับวัตถุ ซึ่ง weight เนี่ยมันจะหาได้จากการเอา mass คูณด้วย gravity acceleration นะครับ gravitational acceleration gravitational นะครับ acceleration ซึ่ง gravitational acceleration ที่อยู่บนโลกของเราอ่ะมันจะมีค่าประมาณ 9.8 นะครับ เมตร per sec square ครับ เมตร per sec กำลังสอง หรือเขาอาจจะ estimate ให้เราอ่ะให้เป็น 10 ก็ได้ โอเคไหมครับ ข้อนี้นะครับเขาวัดความเร็วนะครับ ซึ่งน้ำหนักเนี่ยถูกยกขึ้นแล้วคำนวณนะครับ ประสิทธิภาพของพลังงานที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ report experiment นะครับ เป็นเซตของข้อมูลดังนี้ฮะ เขาใช้ การยกนะครับ 2.5 นิวตันสูง 2 เมตร ใช่ไหมครับ วัด ความเร็วของน้ำหนักนะครับที่ถูกยกขึ้นมาแล้วคำนวณ efficient ของ energy transfer นะครับ แล้วเขาได้ repeat experiment เพื่อให้ได้ data 2 ครั้งทำไมถึงต้อง repeat เพราะว่าถ้าหากว่าทำข้อมูลแล้วได้ data 2 ครั้งเนี่ยมันจะได้การันตีว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง หรือได้ข้อมูลอย่างถูกต้องนะครับ ข้อ 1 ครับ จงบอกตัวแปรนะครับที่เขาจะต้อง control ใน การยกน้ำหนักครั้งนี้ นะครับ เราไปดูวัตถุประสงค์ของเขาไหม ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ใช่ไหม เขาต้องการดูประสิทธิภาพเนาะ Efficient ถูกไหมครับ ประสิทธิภาพคือมันเคลื่อนที่เราใส่แรงเข้าไปอ่ะ input แรงเข้าไปแล้ว output แรงออกมา คือสิ่งที่ได้จากการแบบว่าออกแรงของพุลเล่อันนี้ เราออกแรงกับรอกอันนี้ แรงที่ใส่เข้าไปกับแรงที่ได้ออกมา มันมีค่าแบบ ต่างกันเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดูว่าแรงที่ให้เข้าไปกับแรงที่ดึงออกมาเร็วได้เยอะไหมแต่อันนี้ถ้าเราดูจากบทความเขาคือดูว่ามันเร็วไหมโอเคปะครับ ถ้ามันเร็ว ถ้าหากว่ามันเร็วก็แสดงว่ามันดีใช่ไหม คราวนี้ตัวแปรมันจะมีกี่อย่าง ใช่ไหมครับ ตัวแปรมันจะมี dependent independent แล้วก็ control ใช่ไหมครับ ตรงนี้หนึ่งตัวแปรที่ต้องให้เท่ากัน น้องนัท เขายกขึ้นนะแล้วเขาจะดูความเร็วอ่ะน้องนัท น้องนัทจะให้อะไรมันเท่ากัน control อะไรให้เท่ากัน หนูตอบในแชทก็ได้หรือหนูพิมพ์ตอบก็ได้ control อะไรเท่ากันดี เนี่ยเขาจะยกอันเนี้ยขึ้นนะแล้วดูว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันทำงานได้มีประสิทธิภาพไหมก็คือแบบว่า เครื่องยนต์มันทำงานดีไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือแรงที่ให้เข้าไปกับแรงออกมาเนี่ยมันแบบว่า เมื่อหารกันเป็นสัดส่วนกันเนี่ย ประสิทธิผลของการออกแรงของ ไอ้รอกตัวเนี้ยมันดีไหมเขาก็ต้องควบคุมให้ตรงเนี้ยครับ น้ำหนักอันเนี้ย เท่ากัน โอเคไหมครับประเด็นที่หนึ่ง ถ้าอยากวัดแล้วแบบอยากรู้ว่ามันเท่ากันถึงจะเปรียบเทียบกันได้เราให้น้ำหนักอันเนี้ยเท่ากันเราถึงจะเปรียบเทียบว่ามอเตอร์เนี้ยเร็วหรือไม่เร็วถูกไหมครับ หรือ ข้อสอง ให้มันยกขึ้นในระยะทางที่เท่ากันก็คือความสูงของการยกขึ้นมันเท่ากัน ดีไหมฮะ ดังนั้นนะครับน้องนัทหนูดาวน์โหลดอันนี้แล้วเนาะข้อนี้คำถามนะครับให้บอกตัวแปรหนึ่งที่เขาต้อง control เพื่อที่จะ ทดลองหรือทดหาข้อหานะครับว่าเครื่องมือนี้ฮะสามารถที่จะสืบหาว่าเครื่องมือนี้ทำงานได้ดีไหมก็คือ weight ก็ได้โอเคไหม นะครับหรือ เราควบคุม weight หรือเราควบคุมความสูง ของการยกขึ้นก็ได้โอเคไหมครับ ข้อสองครับน้องนัทบอกสองเหตุผลซิว่าทำไมถึงจะต้องทำการทดลองสองครั้ง เมื่อกี้นี้พี่พูดถึง error เนาะโอเคไหมครับพี่พูดถึง error ก็คือลดใช่ไหม ลด ผลของ random error ลด error ทำไมถึงลด error ดีก็คือแบบว่าถ้าทำสองครั้งอะครั้งแรกอะถ้าทำผิด หรือครั้งที่สองทำผิดอะมันจะ compare กันได้โอเคไหมครับถ้ามันได้ไม่ใกล้กันแสดงว่ามันต้องมีครั้งใดครั้งหนึ่งอะที่ทำไม่ถูกหรือมีการทดลองที่มีการแบบผิดปกติไปนะครับเดี๋ยวพี่เล่าให้รายละเอียดให้ฟังนะ ลดผลของ random error ความผิดพลาดของการทดลอง นะครับการทำสองครั้งเราจะสามารถคำนวณอันนี้ได้ คำนวณมีนได้ฮะ นะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลสองครั้งที่เราทำการทดลองมันเท่ากันหรือใกล้เคียงกันแสดงว่าเราทำการทดลองถูกเป็นไปได้ว่าเราทำการทดลองถูกโอเคไหมครับมีความน่าเชื่อถือจึงได้ mean โอเคไหมครับแล้วก็จากค่า mean หรือจากค่าของสองค่าเราจะสามารถหาค่าเขาเรียกว่า variation นะครับที่เรียกว่าความแปรปรวนความแปรผันของข้อมูลนะเดี๋ยวไปเรียนใน stat เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าแปรปรวนแปรผันคืออะไร mean median mode คืออะไรนะครับ อันนี้นะครับคือ efficient นะฮะของเครื่องที่เป็นมอเตอร์ ในการทำรอกใช่ไหมครับ ในการทำรอกอันนี้นะครับ น้องนัทจะเห็นว่า ถ้า speed มากขึ้นเนี่ย โอเคไหม speed มากขึ้น efficient ต้องมากขึ้นถูกไหมครับ ถ้า speed น้อยลง efficient น้อยลง จริงไหม เนี่ย speed แบบถ้าเราเอาแบบ เราหมุนขึ้นน่ะหมุนรอกของเราอ่ะมันจะเป็นกลมๆอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราหมุนขึ้นถ้าเราหมุนขึ้นเนี่ยในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าตรงเนี้ย เมื่อ speed เพิ่มโอเคไหมครับ เมื่อ speed มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ efficient มันก็เพิ่มมากขึ้น นะฮะ นะครับ speed มันเพิ่มมากขึ้น efficient มันก็เพิ่มมากขึ้นโอเคไหมครับ แล้วก็น้องนัทดูนะมันจะขึ้นตรงนี้มันจะมีแบบว่า gradient เยอะใช่ไหม slope เยอะอ่ะมันเหมือนแบบชันมากๆอ่ะคือแบบมันเหมือนจะปีนยากตรงนี้ก็จะเริ่มชันน้อยลงตรงนี้น้อยลงแสดงว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันมี limit ของมัน โอเคไหมครับ มันก็หมายความว่าอันเนี้ยไอ้เครื่องรอกตรงเนี้ยครับมี limit ของมัน นะครับ มีแนวแล้วก็ กราฟเนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นแต่ก็มีแนวโน้มที่จะแบบว่ามีค่าคงที่ท้ายๆใช่ไหมมันก็เริ่มจะคงที่ท้ายๆเนาะ โอเคไหมครับ เราสรุปจากตรงนี้นะครับ2คะแนน ขอสรุปอีกรอบนึงนะ เพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้น <laughs> As speed นะครับ increase นะครับ as speed increase the efficiency increase นะครับ but graph นะครับ 10 constant นะครับ value นะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ หน้าต่อมาฮะ อย่างนี้นะครับ บอก give the main way that the motor is likely to waste energy มันจะเสีย energy ไปในเรื่องของอะไร เวลาเราแบบว่าเหมือนแบบลองจับพัดลมนะพัดลมมันก็จะหมุนใช่ไหมเป็นมอเตอร์แบบหนึ่งใช่ไหมครับถ้าในสิ่งในชีวิตประจำวันเราเช่นแอร์คอมเพรสเซอร์อะไรเงี้ยมันหมุนใช่ไหมครับข้างหลังแอร์มันจะมีความร้อนเกิดขึ้น โอเคไหมครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้มอเตอร์ที่หมุนเนี่ยมันจะมีการเสียพลังงานในรูปของความร้อนได้โอเคไหมครับเสียพลังงานในรูปของความร้อนความร้อนภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า heat ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้นะครับเราก็บอกไปเลยว่าเสียในรูปของความร้อน นะครับน้องนะ ข้อต่อมานะครับ พลังงานที่ใส่เข้าไปคือ5โอเคไหมครับ5วัตต์ มอเตอร์ไม่สามารถที่จะยกนะฮะ ไม่สามารถที่จะยก 2.5 นิวตันได้ มันมีประสิทธิภาพไหมไม่มีครับ ศูนย์เลยครับ นะครับ yes <laughs> ดีมาก อันนี้เป็น Metal Dome นะ Van de Graaff Generator เครื่องทำไฟฟ้า เดี๋ยววันหลังได้ไหมเอาไฟฟ้าวันหลังเนาะเอาเรื่องที่เราเคยเรียนก่อน เนาะ เอาอย่างนี้ครับเอาเลยก็ได้ไฟฟ้านะน้องนัทไฟฟ้า ในทางอะตอมอ่ะในทางของเคมีหรือแบบเกี่ยวกับอะตอมอ่ะ อะตอมอันนี้กำลังจะพูดถึงเกี่ยวกับชาร์จนะ เห็นไหมครับ ไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวก่อนจะพูดเรื่องชาร์จเรื่องของไฟฟ้าก่อนไฟฟ้ามันจะมีไฟฟ้าเนี่ยมันจะ